ไหน ทุกคนขอเสียงหน่อยแล้ว ว้าวตื่นเต้นมาก สวัสดีค่ะ บอกเลยว่า ตื่นเต้นมากตอนอยู่หลังเวทีคือนะโมตัสสะภะคะวะโต <laughs> สวดมนต์ไว้ก่อนต้องมีสติไว้ก่อน โอเค ทุกคนยังไหวกันอยู่ไหมคะ ดูแผ่วๆนะ <laughs> ไหวกันอยู่ไหมคะ อ้าวนั่นแหละค่ะทุกคนก็เราจะมาเพลงเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีอีกเพลง เพลงนี้เป็นเพลงเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงซิงเกิลแรกของหนูนั่นเองค่ะ ในที่นี้มีใครเคยฟังแล้วบ้างไหมคะ โอเค เพลงที่เราร้องไปเมื่อเพลงแรกนะคะ เป็นเพลงที่เหมาะสำหรับคนโสดใช่ไหม แต่เพลงต่อไปเนี่ยจะเป็นเพลงที่เหมาะสำหรับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่โสดแล้วนะคะ <laughs> เพราะเราจะบอกกับเขาว่ามีใจทำไมไม่จีบค่ะ ไม่ได้อยากจะก้าวร้าวความรับผิดชอบใช่ป่ะเห็นเธอมองมานานแล้วเธอน่ะรออะไรอยู่นะเห็นเธอน่ะคอยกดไลค์ฉันรู้แล้วว่ามันใช่ เธอลอง DM มาไหมคอมเมนต์กันไปกันมา มันช้าฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันแต่ก็หวังว่าสักวันเธอจะลองทักมาหากัน เธอมัวส่งอย่างเดียวเดียวไม่ทันที่ตรงนี้รับรองจำทุกเธอสักอย่าง เธอมีใจทำไมไม่จีบเธอโดนใจเธอต้องรีบจีบไม่ต้องกลัวเสียเวลา มันจะช้าเกินไปไม่รู้ได้ไงมีใจทำไมไม่จีบขอได้ไหมให้เธอรีบจีบเธอไม่ต้องมาลีลาจากที่ช้าไม่ทันเสียใจเหลือเกิน ขอเสียงหน่อยแล้ว Story ก็ดูไว้รูปเก่าก็กดไลค์อีโมจิส่งให้ รู้ว่าเธอน่ะฟอร์มเยอะแต่ว่าเธอไม่ต้องแค้นฉันมาเจอตัวตัวสักที เธอหายไปก็คิดถึงที่ยาไม่ได้คุยคงเหงาแน่แน่ทำไงดีได้แต่ขอเจ้าแม่อยากให้เธอได้มาเป็นแย่ ฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันแต่ก็หวังว่าสักวันเธอจะลองทักมาหากัน เธอมัวส่องอย่างเดียวเดียวไม่ทันที่ตรงนี้รับรองฉันทุกใจสักอย่างพบกันเธอมีใจทำไมไม่จีบเธอโดนใจเธอต้องรีบจีบไม่ต้องกลัวเสียเวลา มันจะช้าเกินไปไม่รู้ได้ไงมีใจทำไมไม่จีบข ได้ไหมให้เธอรีบจีบจะไม่ต้องมาลีลาถ้าจีบฉันไม่ทันเสียใจนะจ๊ะ ฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันได้แต่หวังว่าสักวันเธอจะลองเดินมาหากัน ถ้ามัวสนเดียวเดียวไม่ทันที่ตรงนี้รับรองแทนทุกเทศกาล ถ้ามีใจทำไมไม่จีบถ้าโดนใจเธอต้องรีบจีบไม่ต้องกลัวเสียเวลา มันจะช้าเกินไปรู้ได้ไงมีใจทำไมไม่จีบขอได้ไหมให้เธอรีบจีบจะไม่ต้องมาลีลาถ้าจีบช้าไม่ทันเสียใจนะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณ Flex Aqua Fest ทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่มีความสุขที่สุดของทุกคนเลยนะคะ ไว้เจอกันงานหน้าขอบคุณค่ะ